เอาสามตามมาหาก็อยู่นี่ได้แล้ว ได้แล้วแต่นี้เราจะตัดใส่สามตาม ในระบบ ใส่ เราจะทากาวด้วย เอา E หัก R นะต้องบอกนะ จานถ่ายอะไรเนี่ยมองไม่เห็น
นี่รถไฟน่าจะใส่ได้ป่ะพี่
ทากาวเลยครับท่านผู้ชม ดูต่อดูข้างล่างกัน นี่เราก็ทากาวท่อนตั้งลงไปแล้ว ทีนี้ก็ ท่อนนี้ทากาวเลย เราก็ยึดก้ามปูเรียบร้อย หมุนหน่อยหมุนหน่อย เอาสวม สวมสวมหมุนหมุน ดันดันหมุนหมุนตรงตรง อีกนิดนึงขึ้นพอเยอะไปนั่นแหละตรงแล้ว
เดี๋ยวพี่ดันมานี่ได้พี่ดันมาทางนี้ได้ไหม เอ้า ก็ผมเจาะขยับมาแล้วนะ
คนเหรอ
ดันอีกได้ไหม
คนไม่ได้แล้ว
จริงไหมเนี่ย
ได้จริงจี
อะไรเนี่ย
<coughs> เจาะ
นี่ขนาดมาตรงนี้นะขยับมาแล้วนะ
เราก็ใส่สายวีเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย ก็แค่นี้ก็สำเร็จแล้วครับเราต่อน้ำเข้าอ่าง ซิงค์ล้างจานแบบ2หลุมนะครับ เนี่ย คลิปต่อไปก็จะเป็นการ ใส่สะดืออ่างนะครับเนี่ยประกอบ ชุดน้ำทิ้งใต้อ่างนะน้ำทิ้งนะเป็นสะดืออ่าง รอชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็สำเร็จครับแค่ต่อน้ำแค่นี้เองง่ายๆ มากมากเลยครับ ต่อไปเป็นวิธีการใส่ สายน้ำล้นของอ่างล้างจานนะครับ นี่มันเราแปลงเอานะท่อไม่มี
ขาเข้าไว้ได้ไหม
มายัง
เอาไปไหม ลองดูก่อน ลดมาหน่อยนึง นี่เราแปลงกันนะครับจบสายไม่มีนะเนี่ย เราจะลนเอาสายยางใส่เอา เพราะว่าเขาซื้อมามัน ไม่ได้แถมมาให้เนี่ย ทางนั้นเขาขาดตกบกพร่องเรื่องการแถม เราจึงก็ DIY เอาเอง ง่ายๆ เราจะใส่ท่อน้ำล้น ดัดแปลงเป็นสายยางนะท่านผู้ชมเนี่ย มา
ยาวป่ะ
ใส่ แล้วก็อย่าลืมใส่ตัวนี้นะตัวสำคัญเลยตัวนี้จะไม่ให้มันรั่วนะเนี่ยโปรเกนสี่เหลี่ยม ใส่ตัวนี้ แล้วก็ ปึ๊บ ตรงไหม
ขยับกลับมาหาพี่นิดนึง
ตรงป่ะ เข้าไหม
เข้านะ
เข้าเลย แน่นเลย นี่ท่านผู้ชมก็จะแนบสนิทแบบนี้เลยนะ นี้เราก็ต้องใส่โปรแกรมยังไงวะ
ตีนพี่
โปรแกรมตัวล่าง นี่ ใส่นี่ใส่นี่เลย โอ้ขันสะดือเขาหน่อยเนี่ยสะดือไม่แน่นเลยเนี่ย น็อตสะดือหลวมโบ๊ะเบ๊ะเลย เออ นี่บอกว่ายางเราข้างบนเนี่ย มันสูงกว่าพื้นเนี่ยน้ำไม่หมดแล้วเนี่ย ประกอบผิดพลาด แต่ตามนั้นแหละ ส่วนตัวนี้แล้วก็ ใส่นี่เข้าไป เหมือนกันเลย ใส่เข้าไป มันเป็นแบบคู่นะท่านผู้ชม แล้วก็ใส่นี่เข้าไป เนี่ย ไอ้พวง เปิดน้ำไปหาครัวป่ะ ปิดวาล์วไว้ปิดก๊อกของน้ำข้างๆเลย ทีนี้ก็สำเร็จ
ปั๊มรอเมียหรือรอก่อน นอนในห้องน้ำก่อน เอามือหมุนน่าจะรั่ว
นี่ก็สำเร็จเสร็จกันครับในการประกอบ สะดือแล้วก็ใส่ ท่อน้ำล้น ของอ่างล้างจานนะ แบบ DIY อันนี้ก็เปิดแล้วนะท่านผู้ชมเนี่ยเสร็จเรียบร้อย สะดือสายน้ำดีแล้วก็สายน้ำเพชรแล้วก็
เสร็จจะลงรู
เสร็จ เอารูแรกไม่ได้หรอ
แล้วไปต่อก่อน
มันก็ไม่มีเศษอาหารอยู่แล้วนี่หว่า
ฮะ
ฝามันไม่มีเศษอาหารอยู่แล้วนี่
ไม่มีมันในตัวนี้สดักไงฝาตะแกรงมันหลักหมดแล้ว ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ลาก่อนสวัสดีครับ